โอเคนะคะเดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวขอถามคุณลิลลี่ก่อนนะคะพี่พูดถึงมิกกุที่ปรับโฉมใหม่เรื่อง rebrand เรื่องโลโก้เรื่องการปรับสูตรด้วยค่ะ
อ๋อค่ะก็เป็นความตั้งใจนะคะหลังจากโควิดแล้วเนาะหลังจากที่เราเป็นบริษัทฟู้ดสตาร์นะคะเป็นเครื่องดื่มน้ำผลไม้ภายใต้แบรนด์ดีโดเนาะแล้วออกน้องใหม่ปีนี้เป็นมิกกุนะคะก็เป็นน้ำผลไม้อยู่ดีนะคะน้ำผลไม้ที่ผสมโยเกิร์ตนะคะก็เป็น mood ใหม่ๆนะคะเราใช้คำว่า mood ใหม่สไตล์เรานะคะเราผสม น้ำผลไม้กับโยเกิร์ตที่เป็นส่วนผสมจากฝรั่งเศสนะคะแล้วก็ผสมกับนมฮอกไกโดนะคะแล้วก็เป็นน้ำที่ เป็นน้ำผลไม้ที่เบาๆสบายๆมีรสชาติของนมด้วยนะคะแล้วก็มีนมจริงๆด้วยนะคะก็เป็น น้ำผลไม้ที่มีคุณค่านะคะก็ให้พลังงานแล้วก็ช่วยในเรื่องของการออกกำลังกายด้วยค่ะ
และการกลับมาครั้งนี้ทำไมถึงเลือกพรีเซนเตอร์ทั้ง3ท่านนี้คะ
อ๋อก็คิดว่าจริงๆอย่างที่บอกนะคะว่าความกลมกล่อมนะคะในเมื่อเรามี Product ดีแล้วเนาะการมีพรีเซนเตอร์ที่ดีแล้วก็ตรงกับรูปลักษณ์นะคะตรงกับผลิตภัณฑ์นะคะก็ต้องเราบอกว่าวันนี้มิกกุเนี่ยเป็นเรื่องของ พลังงานที่ให้ความสดชื่นแล้วก็ออกกำลังกายเพราะฉะนั้นพรีเซนเตอร์ของเราก็คงจะหนีจากตรงไหนไปไม่ได้นะคะก็จะเป็นผู้ที่ชื่นชอบแล้วก็เป็นนักกีฬานะคะที่เราเลือกแล้วนะคะจากคุณโคตะเองเนี่ยมาจากญี่ปุ่นก็ตรงกับผลิตภัณฑ์ของเราที่อยู่ข้างในก็คือเป็นนมฮอกไกโดนะคะส่วนคุณเอสนะคะฉลามเอสนะคะเป็นนักว่ายน้ำนะคะก็เป็นคนที่ชื่นชอบกีฬานะคะก็เราคิดว่ารูปลักษณ์ของแบรนด์นะคะต้องมากับความทันสมัยนะคะคิดว่าน้องสองท่านนะคะอีกท่านที่ไม่อยู่ณตรงนี้นะคะก็เป็นการตอบโจทย์นะคะของตัวผลิตภัณฑ์ใหม่มิกกุนะคะ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวขอถามคุณเอสกับคุณโคตะนะคะรู้สึกยังไงที่ได้รับเลือกเป็นพรีเซนเตอร์ของมิกกุคะ
ครับผมก็จริงๆรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับผมที่
プレゼンター
ได้รับเลือกมาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับผมเพราะว่าเป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกของผมด้วยครับแล้วก็รู้สึกว่าได้รับโอกาสในการ
どういう
represent มิกกุผ่านสไตล์ของผมเองด้วยครับ
ค่ะแล้วของคุณโคตะล่ะคะ
プレゼンターに選ばれてどういう気持ちですか？
すごい本当にこういう、日本にもあるようなものを使っている製品のアンバサダーできて、すごく嬉しく思ってます。
เขาบอกว่าดีใจมากได้
ขอเสียงดังขึ้นนิดนึง
ก็ดีใจมากร่วมเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะครับเพราะว่าสินค้านี้มี ใช้นมจากฮอกไกโดของญี่ปุ่นด้วยเขาเลยดีใจมากครับ
แล้วก็เดี๋ยวขอถามคุณลิลลี่ต่อค่ะถ้าให้ติดตามมิกกุมีกิจกรรมอะไรต่อไปให้ติดตามได้ยังไงบ้างคะ
ก็คงจะติดตามจาก Facebook นะคะของมิกกุนะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆอีกมากมายพร้อมทั้ง แคมเปญที่จะตามมานะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจะมี flavor ใหม่ๆนะคะที่จะออกมาให้ผู้บริโภคชื่นชอบ
ค่ะแล้วก็สุดท้ายค่ะให้คุณเอสกับคุณโคตะช่วยฝากถึงผลิตภัณฑ์ให้กับแฟนๆหน่อยค่ะ ฝากถึงมิกกุหน่อยค่ะ
ครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ลองชิมดูนะครับเพราะว่ารสชาติเนี่ยอร่อยแถมยัง
最後にファンの人々にこのミクの商品を
ทำให้ดีต่อสุขภาพด้วยครับ
宣伝というか一言お願いします。
まあ、この本当に、北海道の、牛乳も入ってますし、すごい、自分もおすすめできる商品なので、ぜひ皆さんも、買ってください。今日来ていただいた方や見てくれた方、ありがとうございます。
เขาบอกว่าผมมั่นใจมากมั่นใจแนะนำให้ทุกคนว่า มิกุอร่อยมากจริงๆเพราะว่าใช้นมฮอกไกโดจากญี่ปุ่นแท้แท้ๆแล้วก็ขอบคุณ วันนี้มาหาผมด้วยให้ FC เอ๊ะขอบคุณ FC ที่มาหาผมนะครับ เข้าใจไหมครับเนาะเข้าใจเนาะ
<laughs>
เรียบร้อยค่ะ insert นะคะ insert มองกล้องได้เลยค่ะ
มองกล้องได้เลยค่ะ
จริงๆ อยากมีคำพูดอีกนิดนึงได้ไหมคะ
อืม
จริงๆ อยากจะ insert นิดนึงเนาะว่าจากน้ำผลไม้ที่เมื่อกี้เราบอกว่าฟู้ดสตาร์นะคะเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายน้ำผลไม้ภายใต้แบรนด์ดีโดเนาะอันนี้ก็เป็นอีกน้องใหม่นะคะที่บอกว่าเป็นน้ำ
เดี๋ยวขอฝากอีกนิดนึงนะคะ
LAD เนาะเป็น Lactic Acid Drink นะคะที่เป็นน้ำผลไม้ผสมโยเกิร์ตนะคะอย่างที่บอกนะคะว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ชื่นชอบแล้วก็เป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภควัยรุ่นของเรานะคะค่ะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาต insert ค่ะ
カメラ笑顔で。
ขออนุญาตกล้องนี้นะคะ